สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ชมที่เพิ่งทำกับข้าวนะครับ จะเป็นผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราเนื้อนะครับผม ทำผัดกะเพราเนื้อนะครับเพื่อนๆนะครับผม เนื้อสวยนะครับเนื้อสวย โอ้โหสนนะครับสนนะครับเพื่อนนะครับผม
กินข้าว อะไร
อันนี้ก็ทำการปรุงนะครับเพื่อนนะครับผม กะเพราเนื้อทำทานเองนะครับอร่อยอร่อยนะครับ นะครับ น้ำตาลลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับผม ก็ดูแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ น่าทานมากๆนะครับเพื่อน ทำเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะครับทำเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆ สำหรับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม มีไข่ดาวสักฟองนะครับผม จะอร่อยมากเลยนะครับ ใส่ซอสนะครับ ใส่ซอสนะครับผม เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้ราดข้าวนะครับ ต้องให้มีน้ำหน่อยๆนะครับผม เพราะว่า ราดข้าวนะครับ จะอร่อยนะครับผม แล้วก็เพื่อเอาน้ำนะครับน้ำกะเพราราดข้าวนะครับ ตอนนี้ก็หายฉุนไปแล้วนะครับผมหายฉุนแล้วนะครับหอมแล้วนะครับผม หอมแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวซีอิ๊วลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ น่าทานนะครับเพื่อนนะครับผม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับผม น่าทานนะครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับ ฝากอะไรอีกอย่างนึงนะครับ ได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ หยอดน้ำเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาไว้ราดข้าวนะครับท่านนะครับ การราดข้าวต้องมีน้ำนะครับ จะได้ราดข้าวนะครับผม ก็เพิ่มปริมาณเข้าไปอีกนะครับ ชิม อีกรอบนะครับผมก็โอเคนะครับผม โอเคเนาะนะครับขาดอะไรสักอย่าง ใกล้แล้วนะครับทุกท่านนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมทำไม่นานนะครับ เนื้อสดพริกหยวกนะครับผม
ไม่ได้เก็บกะเพรา
ก็หลังบ้าน ไปเก็บยัง
ยัง ค่อยใส่
จะได้หอมๆนะครับผม พริกหยวกกับหอมหัวใหญ่ครับลงไปแล้วนะครับผม โอ้โห น่าทานมากครับทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็ตักทานได้แล้วนะครับตักข้าวสวยมานะครับ สวยร้อนๆนะครับลายลาดข้าวนะครับทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่กะเพรานะครับตอนนี้กะเพราลงไปนะครับผม โอ้โหกะเพราปลูกเองครับทุกท่านนะครับผมปลูกเองนะครับไม่ได้ซื้อนะครับดูนะครับดูใบกะเพรานะครับ ผัดกะเพราครับ กะเพราปลูกเองครับผม นี่นะครับโอ้โหกลิ่นกะเพราขึ้นมาทันทีเลยนะครับโอ้โหหอมเลยนะครับผม หอมฉุนกะเพรานะครับผมทุกท่านนะครับผม อันนี้คือผัดเนื้อสดนะครับผัดเนื้อสด กะเพราพริกหยวกนะครับทุกท่านนะครับผมโอ้โห พูดมาแล้วหิวเลยนะครับทุกท่านนะครับผมตักข้าวสวยร้อนๆมาเลยนะครับ นี่ก็สุดท้ายแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง ChamaAir ชาแนลนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำด้วยนะครับทุกท่านนะครับผมปิ๊งๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็ชะมะแอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปตักข้าวสวยมาก่อนนะครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับผม นี่ก็เสร็จแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม ตักใส่จานนะครับตอนนี้จะตักใส่ถ้วยนะครับผม ก็เอาไว้กินอีกหลายวันนะครับผมทุกท่านนะครับผมหิวเมื่อไหร่ก็ นี่นะครับโอ้ยน่าทานมากๆนะครับผม นี่นะครับทุกท่านนะครับผมโอ้โห ตักใส่ถ้วยใหญ่เลยนะครับทุกท่านนะครับผมนี่โอ้โหน่าทานมากๆ นี่ก็หลายร้อยนะครับทุกท่านนะครับผมถ้าซื้อนะครับถ้าซื้อนี่หลายร้อยนะครับผม ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผมนี่ สองถ้วยไหมเนี่ย โอ้ สองถ้วยนะครับทุกท่านนะครับผมนี่นะครับเรือนะครับถ้วยใหญ่ๆนะครับผม เก็บไว้ก่อนนะครับผมอีกถ้วยหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับอีกถ้วยหนึ่งนะครับผมโอ้ นี่เป็นถ้วยแก้วนะครับทุกท่านนะครับผม ถ้วยแก้วนะครับ เปลี่ยนมุมนะครับเปลี่ยนมุมนะครับผม กะเพราเนื้อสดพริกหยวกนะครับผมหอมหัวใหญ่นะครับแถมมีหอมหัวใหญ่นะครับผม นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับมาดูกันนะครับผม มาดูกันนะครับ นี่นะครับท่านนะครับผม หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผม นะครับผม หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ได้สองถ้วยนะครับทุกท่านนะครับผม มาทานด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับผม อร่อยอร่อยนะครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม